เพื่อนพี่ๆน้องๆและคุณครูที่เคารพค่ะ วันนี้ ดิฉันเด็กหญิงกนิกาสลับศรีอยู่ชั้นประถมศึกษา6/1เลขที่ 22 จะมาพูดถึงความสำคัญของช้อนกลางค่ะ ช้อนกลางมีความสำคัญในชีวิตประจำมากในระดับหนึ่ง ทั้งช่วยป้องกันและทำให้เราห่างไกลจากโรคตับอักเสบ A B และ C ที่ติดต่อกันผ่านน้ำลาย และในปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ยิ่งทำให้เราต้องระวังและทำตามคำขวัญนี้ค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือเป็นต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรากรสาวบัว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เลขที่ 4 จะมาเล่าเรื่องการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขั้นตอนแรกนำแป้งสาลีมาคลุกกับส่วนผสมต่างๆ และใส่น้ำ นำมารีดให้เป็นแผ่นบางประมาณ 0.8 มิลลิเมตร และนำไปตัดให้เป็นซี่ด้วยมีดเล็กๆ คราวนั้นเราให้เป็นเส้นหยัก แล้วเราก็ตัดให้เป็นก้อน แล้วก็เอาไปนึ่งในน้ำที่เดือด แล้วไปทอด
เด็กชายสักกลินศิวโสภา เลขที่ 9 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง 109 ปีไททานิก ไททานิกออกจากเสาเรือเซาแธมป์ตันประเทศอังกฤษ ตอนเวลา 12:00 น.ไททานิกวิ่งด้วยความเร็ว 22 นอต เพราะกัปตันสมิธกลัวว่า จะไปถึงไม่ทัน เพราะเนื่องจากตัวลำเรือที่หนัก 52,000 ตัน ไททานิกยก ขอไปครับ ตามแผนการเดินเรือของไททานิกแล้ว ไททานิก ที่ออกแบบโดย โทมัสแอนดรูหรือทอมแอนดรู และก็เจ้าของบริษัท RMS ไททานิกหรือเป็นเจ้าของบริษัทไททานิกที่สร้างไททานิกครับ พูดกับกัปตันสมิธว่ายกเลิกการ ซ้อมแผนอพยพ การจมของเรือ พอถึงเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆก็ได้รับสัญญาณเกี่ยวกับคำเตือนภูเขาน้ำแข็งในเส้นทางการเดินเรือ และแต่ไททานิกกลับยุ่งอยู่กับการบริการให้สำหรับ แขกผู้โดยสารชั้นหนึ่ง ต่อมาเวลาไม่นานไททานิกก็ได้รับ จดโทรเลขว่าเจอ ภูเขาน้ำแข็งในเส้นทางการเดินเรือแต่ไททานิกก็ไม่รับสาย ต่อมาครั้งสุดท้ายที่ไททานิกได้รับไททานิก ว่า
เขาก็ได้นะคะได้ผัวเขามาเป็นผัวเจ้าของนะคะก็คือผัวเขาเราชอบนะคะ แต่บัดที่นี่ยังว่าตอบแล้วค่ะมือนึงไปซื้อปลาแดกพ่อแม่พี่น้องซื้อปลาแดกซื้อบ่เป็นพะนะเอาไปอันมันละโลละ20 40 บาทเอาปลาแดก10 บาทพะนะมันมาสิมีเขาเจ้ารันสารปลาแดกถือมันกูแบบเป็นมองหนามั้ง โอ้ยแต่ว่าตามมาตาไหล ก็คือนะคะน้องแจ็คนะคะได้เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะกับมาในประเทศเกาหลีนะคะน้องก็จะมาได้ศัลยกรรมนะคะเป็นน้องกำนันนะคะสายยาน้องกำนันและกันน้อง มันมีอย่างมากมายนะคะก็คือ มาแล้วเรามานี้ได้ปกิจลงต่อ ท่านว่าเพิ่นอยากขี่รถเดียม อันเพิ่นอยากขี่รถดีมนู่นเลยบาอันมูนู่นเลยบา อุ้ยขันมึงขี่รถดีมหล่ออันกูสิบอลสิบอเป็นสร้างขี่รถบ่เรียกว่าแท็กซี่ แล้ววันนี้นี่นะคะก็เลือกซอสอนะคะซอสอกันในเบอร์2นะคะก็คือ เด็กชายพิชาติทิพย์ จบเพียงเท่านี้ค่ะคุณค่ะ
โอ้ยเด็กคือว่าเบิร์ดข่าว
ค่ะ
เอาเบิร์ดขาบเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพูดเรื่องนาคีหนังนาคีนะคะหนังนาคีนะคะเป็นหนังที่ดีนะคะ ทุกคนจะไปดูนะคะนางเอกนี่นะคะชื่อแต้วนาคีนะคะเป็นแม่ของดิฉันเองค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปดูนะคะ แม่ของฉันสวยมากเลยค่ะในหนังนาคีนะคะ นาคีเป็นพญานาคนะคะเป็นงูเขียวมีเกล็ดนะคะ
สู้ค่ะจะบังค่ะ
คุณอย่าไปดูนะคะสวยมาก ฮัลโหล ผู้คันซะเดี๋ยว